ช่วงนี้เราจะมาชมภาพกิจกรรมการแข่งขัน Yamaha Moto Challenge สองพันสิบหก ปีที่ สอง ซึ่งจัดขึ้นโดยบริษัทไทย Yamaha Motor จำกัด ผนึกกำลังร่วมมือกับสมาคมวิทยาลัย เทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตสำหรับเยาวชนระดับอาชีวศึกษา รายการ Yamaha Moto Challenge สองพันสิบหก ต่อเนื่องไปปีที่ สอง หลังจากปีที่แล้วนะครับประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี โดยในปีนี้ได้รับความสนใจจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเอกชนจำนวนมากนะครับสมัครร่วมโครงการ จากเมื่อปีที่แล้วมีเพียง ยี่สิบ ทีมเท่านั้นที่ได้โอกาสลงทำการแข่งขันเพื่อทดสอบวัดผลปฏิบัติการจริงบนสนามแข่งทั้งระดับประเทศและระดับโลกสำหรับการแข่งขัน Yamaha Moto Challenge สองพันสิบหก ในปีนี้นั้นนะครับต้องบอกเลยครับว่ามีทีมต่างๆสมัครเข้ามากันอย่างมากมาย จากสมาชิกวิทยาลัยอาชีวศึกษาเอกชนกว่า สามร้อยแปดสิบ แห่งทั่วประเทศไทยนั้นมีเพียง ยี่สิบเจ็ด ทีมเท่านั้นนะครับที่รับคัดเลือกเข้าสู่การแข่งขันในครั้งนี้โดย Yamaha มีวัตถุประสงค์ในการจัดแข่งขันก็เพื่อส่งเสริมสร้างพื้นฐานกิจกรรมความรู้เชิงช่างให้กับนักศึกษาระดับอาชีวศึกษา เป็นการพัฒนาบุคลากรต่อยอดองค์ความรู้ในเชิงเทคโนโลยีวิศวกรรม การบริหารจัดการทีม และเป็นการเตรียมความพร้อมบุคลากรสู่การประกอบอาชีพทางด้านมอเตอร์สปอร์ต และเป็นการเตรียมรองรับการเติบโตของกีฬามอเตอร์สปอร์ตในระดับภูมิภาคอาเซียน นอกจากนี้แล้วยังเป็นการสร้างเสริมวัฒนธรรมเชิงกลุ่ม สร้างความสามัคคี และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมการแข่งขันร่วมกัน ระหว่างอาชีวศึกษาเอกชนต่างสถาบัน ต่างการฝึกอบรม และปฏิบัติการจริงในสนามแข่งระดับโลกสำหรับโครงการของ Yamaha Moto Challenge ในปีนี้ยังคงใช้รถรุ่น Yamaha Exciter หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ รถครอบครัวสไตล์สปอร์ตขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี รุ่นใหม่ล่าสุดของ Yamaha ต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้นะครับกำลังได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง Exciter หนึ่งห้าศูนย์ นั้นนะครับโดดเด่นด้วยดีไซน์ที่แหลมคมและปราดเปรียว พลังเครื่องยนต์นะครับ Single Overhead Camshaft สี่ วาล์วอัตราเร่งเร้าใจนะครับซึ่งเหมาะกับเกมการแข่งขันเป็นอย่างมากในปีนี้ โดยมีคณะผู้บริหารของ Yamaha ทุกคนนะครับร่วมถ่ายภาพกันที่เส้นสตาร์ท และคันนี้ครับหมายเลข เก้าสิบเก้าณัฐกรวรสมจิต qualify มาเป็นที่ สอง หมายเลขหนึ่งคันนี้ชัยชินวัฒน์สุพิษนะครับ qualify มาที่ สาม ส่วนสมพลชมพูคันนี้หมายเลขสองนะครับ qualify มาที่ ห้า และอันดับ หก ครับก็คือนพรัตน์ศรีเนตรรถแข่งทุกคันนะครับประจำเกตสตาร์ทของตัวเอง อันดับหนึ่งก็คือบุญยฤทธิ์ประยูรญาติหมายเลข ห้าสิบห้านะครับจากวิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรี อันดับ สอง เป็นของณัฐกรวรสมจิตนะครับหมายเลข เก้าสิบเก้าธงแดงออกไปแล้วนะครับ การแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น ออกไปแล้วครับโอ้โหบุญยฤทธิ์ประยูรญาตินะครับออกสตาร์ทอย่างรุนแรงนะครับทำให้ล้อหน้ายกขึ้นมาแทบจะหงายหลังเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะครับบุญยฤทธิ์ยังคงแข่งขันต่อไปได้ แต่เกือบจะเสียฟอร์มซะแล้วนะครับเพราะว่าถ้าพลาดลงไปแล้วก็โอ้โหอดแข่งทีเดียวครับการแข่งขัน Yamaha Moto Challenge ในปีนี้ทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ทีมด้วยกันนะครับรถแข่ง Yamaha Exciter หนึ่งห้าศูนย์ ทุกทีมเหมือนกันหมดครับแต่ปรับแต่ง Modify ได้ตามใจชอบ โดยมีกติกาควบคุมเอาไว้ ทุกคันสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายอย่างครับทั้งท่อไอเสีย ปรับอัตราทดสเตอร์นะครับรวมถึงการเปลี่ยนตำแหน่งพักเท้าให้เหมาะกับการแข่งขัน Yamaha Exciter หนึ่งห้าศูนย์ นั้นเป็นรถครอบครัวสไตล์สปอร์ตที่มีพลังเครื่องยนต์ร้อนแรงอย่างมาก ใครที่ต้องการความเร็วความแรงนะครับรวมถึงอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยม บอกได้เลยครับว่า Exciter หนึ่งห้าศูนย์ นั้นเร็วแรงกว่ารถ automatic ทุกรุ่นนะครับในขณะนี้ก็ว่าได้ สำหรับการแข่งขัน Yamaha Moto Challenge ในปีนี้ทั้งหมด สี่ สนามด้วยกันนะครับ นี่คือสนามแรกของปีนี้นะครับจัดที่ไทยสกิจนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับ โดยในปีนี้ในสนามได้มีการปรับปรุงผิว track ใหม่ในบางส่วนนะครับลาดยางอย่างดีทำให้หลายคนนั้นมีความพึงพอใจในการขี่เป็นอย่างยิ่ง เพราะว่ารถแข่งนั้นสามารถทำความเร็วได้ รถแข่งทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คันนั้นแข่งกันอย่างตื่นเต้นหวาดเสียวทีเดียวครับ หลายคันครับสูสีคู่คี่กันอย่างมาก โดยมีทีมจากกรุงเทพมหานครทั้งหมด หก ทีมด้วยกันนะครับ ภาคกลาง หก ทีม ภาคเหนือ สาม ทีม ภาคอีสาน แปด ทีม และภาคตะวันออก สี่ ทีม รวมถึงภาคตะวันตกอีก สอง ทีมด้วยกันครับ และผลการแข่งขันก็ปรากฏว่านะครับณัฐกรวันสมจิตเข้าเส้นชัยอันดับที่หนึ่งนะครับไปได้อย่างสวยงาม ขณะที่อันดับที่สองอันดับที่สามนั้นเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างบริหารกังสดานะครับกับอนุสรณ์ราชดา และอันดับที่สาม สี่ ห้า หก นั้นโอ้โหสูสีคู่คี่เป็นอย่างมากครับ และนี่ก็คือโฉมหน้าของนักแข่งทั้งสามคนนะครับประกอบไปด้วยอันดับที่สามอนุสรณ์ราชดา จากวิทยาลัยเทคโนโลยีพาณิชยการนครนายก อันดับที่สองเป็นของบริหารกังสดาลหมายเลขสี่สิบหกครับจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม qualify มาที่เก้านะครับแต่เข้าเส้นชัยอันดับที่สองต้องถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างมากในสนามนี้ และแชมป์ Yamaha Moto Challenge สองพันสิบหก สนามแรกในปีนี้ก็คือณัฐกรวันสมจิต จากวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกนะครับหมายเลขเก้าสิบเก้าคนนี้นี่เอง qualify มาที่สองนะครับและทำเวลาเข้าเส้นชัยที่หนึ่งได้อย่างงดงาม และในช่วงนี้เราจะมาฟังคุณธีรพงษ์โอภาสกรกุลผู้จัดการอาวุโสฝ่ายสนับสนุนการขายและการตลาดของ Yamaha ให้สัมภาษณ์อย่างไรลองฟังกันดูครับ
เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่า โครงการ Moto Challenge นี่เริ่มเข้ามาในปีที่สองแล้วนะครับในปีที่ผ่านมามีโรงเรียนอาชีวะทั้งหมดเข้าร่วม ยี่สิบ โรงเรียนแต่ในปี สองพันสิบหก นี้มีร่วมถึง ยี่สิบเจ็ด โรงเรียนนะครับ วัตถุประสงค์ของโครงการยังเป็นจุดเริ่มต้นที่มีตั้งแต่เริ่มแรกแล้วครับว่าต้องการให้นักเรียนอาชีวะที่อยู่ในการเรียนด้านต่างๆนะครับที่มีความสนใจในเรื่องมอเตอร์สปอร์ตนะครับได้มีโอกาสได้สัมผัส การทำทีมแข่ง ทำแบบมืออาชีพจริงโดยการฝึกสอนจากนักแข่งแล้วก็ช่างมืออาชีพจาก Yamaha ในการสร้างทีมเป็นที่ทราบกันดีว่าในปีที่ผ่านมาเมื่อต้นปีนะครับมีการรับสมัครแล้วก็มีโรงเรียนเข้าร่วมอย่างล้นหลามนะครับการให้การคัดเลือกเป็นที่อย่างยากลำบากยิ่งนะครับเราก็ต้องคัดหลายๆโรงเรียนยังคง ยี่สิบ โรงเรียนเดิมแล้วก็บวก เจ็ด ทีมใหม่โรงเรียนใหม่นะครับสิ่งที่เลือกก็คือโรงเรียนนั้นจะต้องเริ่มต้นจากเป็นโรงเรียนที่มี คณะช่างยนต์เป็นหลักนะครับแล้วก็มีความพร้อมนะครับที่จะเข้าร่วมกิจกรรมในโครงการด้วยนะครับรวมไปถึงในโรงเรียนผู้บริหารโรงเรียนให้การสนับสนุนอย่างดีเยี่ยมด้วยนะครับสิ่งที่นักศึกษาจะได้รับจากโครงการนี้นะครับก็ไม่เฉพาะแค่กีฬาที่ใช่กับกิจกรรมที่ชอบนะครับสิ่งที่สำคัญคือหัวใจของเด็กอาชีวะทุกคนนะครับมี การความต้องการในการทำกิจกรรมประเภทนี้มานานแล้ว แต่ไม่ยังขาดโอกาสของผู้สนับสนุน สิ่งที่ได้ก็คือประสบการณ์อันยิ่งใหญ่นะครับ ส่งเสริมให้วงการมอเตอร์สปอร์ตอนาคต มีบุคลากรเพิ่มขึ้นในวงการนี้ในประเทศไทยมากขึ้นครับ โครงการ Moto Challenge Yamaha ได้คัดเลือก Yamaha Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับ ซึ่งเป็น Underbone ที่เหมาะสมนะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นที่พอเหมาะสำหรับความสามารถในการปรับแต่งของช่างและนักเรียนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งบริษัทได้มีสปอนเซอร์มากมายนะครับที่เข้ามาร่วมในโครงการนี้ แล้วได้ช่วยช่วยเหลือนักศึกษานักเรียนได้พัฒนาการปรับแต่ง tuning ด้วยอุปกรณ์ racing kit ต่างๆ อย่างมากมายครับ ขอให้นักเรียนนักศึกษา ชาวอาชีวะทุกคนนะครับ ผู้อยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตร่วมเชียร์ ทีม Moto Challenge ยี่สิบเจ็ด ทีมนะครับ ซึ่งเป็นตัวแทนของชาวอาชีวะทั่วประเทศนะครับ ก็ขอให้ทุกคน ได้มีโอกาสได้เข้ามาส่งเสริมบุคลากรด้านนี้ด้วยนะครับ
และนี่ก็คือความสำเร็จของ Yamaha Moto Challenge สองพันสิบหก นะครับปีที่ สอง โดยในปีนี้มีทีมต่างๆ เข้าร่วมทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด ทีมด้วยกัน แข่งขันทั้งหมด สี่ สนามด้วยกันในปีนี้ครับ ทีมที่ชนะเลิศนะครับจะได้รับสิทธิพิเศษเดินทางไปทัศนศึกษาต่างประเทศ เข้าชมการแข่งขันระดับนานาชาติ รายการ เอ็ม เอฟ เจ Superbike All Japan Road Racing Championship สองพันสิบหก ที่ซูซูก้าเซอร์กิตประเทศญี่ปุ่นครับ สำหรับผลการแข่งขันสนามที่ สอง จะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามกันได้ในโอกาสหน้า และในเบรกนี้เวลาก็หมดลงแล้วพบต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ